ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอสวัสดีคือเก่าเนาะ เดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง เพิ่นไล่ปลาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ มองสองเส้นครับพี่น้องไล่ปลาขาวครับ กับปลาอีไทยครับพี่น้องบอกแบบลาวๆเฮาเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่ามื้อนี้บ่าวเชียงน้อยเพิ่นสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ กำลังยามครับพี่น้อง ไล่รอบเดียวก็ยามเลยครับพี่น้องโปดอยู่ครับไปไทยเนาะ
ถือก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ อ่ะถือมีแต่ปลาไทยครับพี่น้อง ตัวกำลังงามๆเลย ถือติดกันเลย มองหมาน มีแต่ปลาขะแยงพี่น้องเอ้ย เออเอเลยเลยถือคักถือแน่มองสองเส้น แน่นอนนะครับพี่น้อง เออแน่นอนแน่นอน มันหาอยู่หากินหมานอีหลี สนใจติดต่อได้เนาะครับ บ่าวน้อยนนทาด ปลากระแยงปลาขาวหน่อย เป็นกำลังต้มแซ่บๆ ปุ่นติดกันเลยอะญะพี่น้องเอ้ย ติดคักติดแน่เลยเว้ย ปลาได้นั่นติดหม้องกับปลา บ่แม่นหยังเด้อ <laughs> ปลาได้ครับพี่น้องปลา
คือตั้งแท้ที่ล่ะ
ติดกันเลยปลาถือคักถือแน่ กลางลงก็ไล่ได้ครับพี่น้อง ไล่แล้วก็ถือหมองอาญาเลยโอ้ แน่นอนเลยถือคักเลย เออแน่นบ่เออ ถือคักถือแน่พี่น้อง ปุ่นปุ่นเออปุ่นอาญะยังวะ <laughs> อาญะยังวะถืออาญะเลย ถือคักถือแน่พี่น้อง ปานมองสองเส้นสองเส้นครึ่งบ่ติด สองเส้นครึ่งเนาะ มองสองเส้นครึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหน่อยมันมาไล่ปลา ถือคักถือแน่พอดีผมเองบ่าวสิงคานมาพอครับพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> สุดยอด
เอา
ตอนนี้ก็กำลังปลดอยู่ครับพี่น้อง ของบ่าวเสียงน้อยเนาะ กำลังปลดอยู่ครับพี่น้อง ปลาขาวปลาอีไทยครับพี่น้อง มอง 2 เซนครึ่งเนาะ ถืกคักครับพี่น้อง ไล่รอบเดียว เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปแบบวิถีชาวบ้านหาอยู่หากิน คือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปไล่มองครับพี่น้อง ของบ่าวเชียงน้อย คนหาอยู่หากินใส่มองครับพี่น้อง แล้วก็ไล่รอบเดียว แล้วก็ยามกลับได้ปลาหลายครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม สุดยอดอีหลีครับ หมานหมานหมานเป็นหมานนะครับพี่น้อง หมานแฮงครับมื้อนี้ บ่แม่นถืกแต่ปลาขาวน้อยนะครับพี่น้อง ปลาขะแยงก็ถืกคือกันครับพี่น้อง ถืกทั้งปลาขะแยงปลาขาวครับพี่น้อง โอ้ ปลาอีไทยนำก็ถืก ถืกทุกอย่างเลยครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าหมานแฮงครับพี่น้อง เอ้า เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม สุดยอดอีหลีของบ่าวเชียงน้อยครับ ถืกคัก ถืกคัก โอ้ ดิ้นตุ้มๆเลยพี่น้อง เบิ่งแต่ละ ถืกอีหลีแล้วตัวนี้
แล้ว
ปานพี่น้อง ถืกติดกันเลยครับพี่น้อง โอ้ ถืกดีแฮงครับ ถืกติดกันเลย โอ้ ปลาหลายแฮงครับพี่น้อง ปีนี้ครับ แน่นอนเลย
ไปแต่มองไง
เออ ถืกคักถืกแน่
38
ถือว่าถืกคักแล้วล่ะ บ้านเฮา
โซ่เบิ่งทิศได้หลายปานใดนี่ ยกกระสังเฮาเบิ่ง อ่านครับพี่น้อง จักโลประมาณนี้
3
3 กิโลเนาะ รอบเดียว 3 โล อ่าน สุดยอดแฮงครับ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปแบบวิถีชาวบ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม หรือเข้ามาชมบ่าวเชียงคานก็ดี หรือเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเชียงคานก็ดี ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขสุขคนครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับผม ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ